สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมา check in โรงแรม four seasons ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ พอดีผมมาพักกับที่บ้าน ใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันของรัฐบาล ซึ่งปกติราคาห้องพักที่นี่ ห้องละ 9,000 กว่าบาท แต่ผมใช้สิทธิ์ ลดรัฐบาลลดให้อีก 3,000 เหลือห้องละ 6,000 นิดๆ ซึ่งเป็นราคาที่ ผมว่าโอเคนะครับ อันนี้มาดู พื้นที่ในห้องนะครับ อันนี้คือห้องที่ผมพักนะครับ เป็นเตียง king size นะครับ เป็น twin bed นะครับ ห้องก็กว้างขวางอยู่นะครับ ตัวห้องก็โอเคนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ห้อง อยู่ชั้น 4นะครับ นี่นะครับ เขาให้ complimentary เป็นไวน์1ขวด ด้วยนะครับ แล้วก็มี แชมพู ให้ โดยรวมถือว่าโอเคนะครับ วันนี้ผมขอจบ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับการรีวิวห้องพัก twin bed ณโรงแรม four seasons ริมแม่น้ำเจ้าพระยา สวัสดีครับ